หากสังเกตได้ว่าสุนัขขาหลังไม่มีแรง โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์ใหญ่ หากเขามีอาการลุกนั่งได้อย่างลำบาก ขากระเพกเวลาเดิน ไม่ชอบเดินเหมือนแต่ก่อน อาการเหล่านี้อาจเกิดจากโรคข้อสะโพกเสื่อม ข้อสะโพกเสื่อมในสุนัข มีปัจจัยแนวโน้มหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม อาหาร หรือการเกิดข้อสะโพกเสื่อม มักจะเกิดจากความล้มเหลวในการสร้างหัวกระดูกขาหลัง เข่ากับข้อสะโพกไม่สมดุลกันทำให้ข้อสะโพกที่สร้างขึ้นมีลักษณะที่ไม่แข็งแรง และอาจทำให้เกิดกระดูกและบริเวณนั้นอักเสบได้ด้วย จนสุนัขขาหลังไม่มีแรง ซึ่งลักษณะเหล่านี้ยังสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้อีกด้วยนะครับ สาเหตุของการเกิด การเลี้ยงบนพื้นลื่น เช่นพื้นกระเบื้อง พื้นหินอ่อนนะครับ ทำให้สุนัขลื่นได้ง่าย เกิดการบาดเจ็บของข้อสะโพกได้ง่าย การเลี้ยงไว้ในบ้านที่ไม่มีบริเวณให้ออกกำลังกายเลยจนมวลกล้ามเนื้อลีบลงทำให้ขาลีบได้นะครับ และทำให้ขาไม่มีแรง หรือแม้แต่การควบคุมอาหารในลูกสุนัขพันธุ์ใหญ่ ก็อาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดสารอาหารไม่สมดุล จนเกิดเป็นปัญหาทางโครงสร้างของร่างกายได้นะครับ อาการของโรคนี้ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ขาหลังไม่มีแรง มีอาการลุกนั่งลำบาก ไม่อยากยืนหรือนั่งหรือเดินนานๆ เนื่องจากมีอาการปวดเจ็บบริเวณข้อสะโพก เดินกระเพก เดินขาปัดไปปัดมานะครับ กล้ามเนื้อลีบ บางตัวนี่เป็นหนักจนไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้เลยนะครับ การรักษาก็คือสามารถรักษาด้วยการผ่าตัดได้ในบางกรณีครับ หรืออาจใช้ยาร่วมในการบำบัดด้วยก็ได้นะครับ โดยให้ยาลดปวดนะครับ หรือยาที่มีส่วนผสมของกลูซาไมด์นะครับ เป็นสารตัวหนึ่งที่พบได้ในกระดูกอ่อนทั่วไป หน้าที่ของมันคือการสร้างสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีน ที่ทำหน้าที่ในการสร้างกระดูกอ่อนนั่นเอง การทำกายภาพบำบัดนะครับ จะช่วยลดอาการที่น้องสุนัขขาหลังไม่มีแรงได้ หรืออาจใช้วิธีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้า การนวดอัลตราซาวด์หรือการเลเซอร์ ลดความเจ็บปวดด้วยก็ได้นะครับ แนะนำให้ร่วมกับการออกกำลังกายนะครับ ฝึกลุกนั่ง ฝึกเดินในสายพานเพื่อเพิ่มมวลของกล้ามเนื้อ การรักษาและแนวทางแก้ไขนะครับ ควรพาเขาไปทำกายภาพบำบัดนะครับ เป็นวิธีที่มีผลข้างเคียงน้อยที่สุดนะครับ สัตว์ทุกวัยสามารถเข้ารับการรักษาได้และสามารถลดความเจ็บปวดได้ดี และจะได้ค่อยๆลดปริมาณการกินยาลดปวด และทำให้สุนัขกลับมาเดินได้อีกครั้งนะครับ ถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงนะครับ แนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดอาการปวด ลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ Calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และบำรุงระบบประสาท ทำให้เขากลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ